ยังไงยังไง ตีมี่ไปก่อนแล้วกันเฮ้ยสวยสวยสวย ตีมี่ได้นะอย่างเงี้ยแตก ด้วยด้วยจะไปไหน จะไปไหน มันจบแล้ว มันจบแล้วนะ
กดซับกันด้วยจ้า
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FOR FREEZE Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคย กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Superman วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเป็น Superman Offlane นะครับ ก่อนอื่นนะครับหน้าที่ของ Superman ก็คือต้องมายึด L ซ้ายหรือ L ขวาไปก่อนนะครับ ตอนนี้ครับเลนกลางครับชุลมุนครับตอนนี้ไม่เหมือนจะแหลมเข้ามาฉีกไปก่อนหนึ่งที เลนเราอยู่บนนะครับ เราจะต้องรีบกลับเลนครับเอ้ยลิกเตอร์อาจจะเอาเฮ้ยมาดิมาดิ ขอแท็กหน่อยแล้วกันนะทุเรน ชื่อ เฮ้ยลิกเตอร์มันจะปวดลิงเราไอ้นี่มันห้าวไม่ตรงรุ่น ห้าวไม่ตรงรุ่นนะเฮ้ยมาดี อ้าวยังไงยังไงเอลสุเอลสุ ไปไหนแล้ววะโอ้โหมันไววะ แย่เลยอย่างนี้แย่แล้ว ลิงโดนเวท แย่แล้วครับทุกคน ขอทางจับพุ่มก่อนลิกเตอร์งัด เฮ้ย เดี๋ยวต้องกลับไปรีนะครับช็อตนี้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปเกิด สถานการณ์น่าจะย่ำแย่ ลิงโดนเวท ฉีกไปก่อนเคลียร์คลิป โอเคเราจะไปเฮ้ยโอ้โหโดนตากแย่แล้ว อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหผมพลาดนะเมื่อกี้ผมคิดว่าเขาจะไปเติมล่างแต่เขามาดักบน พลาดเลย ไม่เป็นไรครับ เกิดทำไมแล้ว ปึ๊บ รีบไปเคลียร์เวฟบนก่อน ออกเป็นไก่อานะ เกมนี้ โอเคคีบบนมาพอดี ฉีดเคลียร์คลิปฟับฟับ ก็รีบไปเติมครับ ลิกเตอร์เขาอยู่ตรงกลางนะเมดเขาอยู่ตรงกลางโอ้โหตรงกลางเยอะมาก โอ้ยมันจะไหวหรือเปล่าเราต้องเคลียร์กลางก่อนนะ เมดตายไปแล้วเราที่ไปช่วยมันน่าจะเอามังกรกันอยู่นะทีมนั้น ว่าไงเพื่อน เอาเปล่าลิง สวยลิง สวย เฮ้ยโหเพื่อนตายหมดแล้ววะเนี่ยถอยก่อน นี่เขามีตีมี่ด้วยเหรอเนี่ยเมื่อกี้ ดีนะที่ผมได้มาตัวหนึ่ง โอเคครับรีบไปเคลียร์บอลกันครับ ลิกเตอร์มาถึงก่อนแล้วนะแต่ว่าเลือดเขาน้อย วันนี้ลิกเตอร์สู้นะเฮ้ยสู้นะเฮ้ย เรียบร้อยแตกหนึ่ง โอเคครับรีบเคลียร์ creep แล้วรีบไปรีครับได้ไปเติมเลนอื่นครับ โซแมนมีข้อดีคือการเติมไวนะครับ แช่เลนถือว่าไม่ work สำหรับซูเปอร์แมนครับ ซูเปอร์แมนกับลิกเตอร์นี่คือแบบเล่นคล้ายกันมากนะครับก็คือเน้นแบบเคลียร์เติมเคลียร์เติมอ่ะ เป็นตัวที่แบบเติมไวพอๆกันเลย ในความคิดผมนะ โอเคโทเลนลงไปข้างล่างมีประเด็นข้างล่างมี2คน เลกเตอร์อยู่กลางครับเราต้องรีบเคลียร์บนครับ ผมว่าเลกเตอร์เนี่ยยังไงเดี๋ยวเขาขึ้นมาเคลียร์บนแน่ เราดักเขาได้นะ เนี่ยยังไงเขาก็ขึ้นมาแน่แต่ผมว่าเรารีบเคลียร์ wave ก่อนดีกว่า เพราะว่าเรามีลูอี้นะเรากดไปเติมได้ โอเค สวยเฮ้ยมันฟื้นมันฟื้นมันฟื้น ได้ปะ โอเคสวย ช็อตนี้ผมจะกลับไปเติมกลางนะครับเฮ้ยหรือว่าเพื่อนเล่นได้วะ เฮ้ยเอลสูมันจะตายแล้วนี่หว่า นี่ไงมาอุ้ยโอ้มีแข็งจบเลย ช็อตนี้ผมพลาดนะ ไม่คิดว่ามันจะมีแข็ง คือแบบโอ้ผมไม่คิดว่าเอลสูจะมีแข็งนะเมื่อกี้พลาดเลยลืมดู จริงๆอ่ะถ้าผมไม่ตายอ่ะได้เอลสูมาแล้วน่าจะไฟชนะอยู่ แต่เลือดมันน้อยมากเลยว่ะ มันน่าตายมากเอลสูตัวนี้ ยังไงลิกเตอร์มาดิ ไม่กลัวหรอกนะ ต้องเก่ง wave นะครับก่อนจะไปเติม ไม่งั้นเดี๋ยว5 นาทีแล้วป้อมแตกตอนนี้มันใกล้5 นาทีแล้ว เฮ้ยนายย่าอย่าเข้ามา ชื้อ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  ชื้อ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  โอเค เฮ้ยลิงมาเติมว่ะแต่แบบ ไม่คุ้มอะไปเล่นล่างดีกว่าลิง โอเคลิกเตอร์อยู่ล่าง ลองรีบเคลียร์กลางแล้วลงไปช่วยเพื่อนนะ โอเคเพื่อนเรามาแล้ว แพ็กเลยรวมกลุ่มรวมกลุ่ม เอาลิก เตอร์ลิกเตอร์ ลิกเตอร์โอเคนี่ตัวอะไรเนี่ยเอาถ่ายมาก่อนแล้วเอลสุ เอลสุเมื่อกี้แกฆ่าเราใช่ไหมเฮ้ยมันสีเขียวนะ ลิง ไหวป่ะเพื่อน โอ้โหแรงจังวะเซริก้า เอลสุอยู่ไหน โอ้โหนี่ ไม่ยอมกลับบ้านนะนี่ไง เฮ้ยอย่าแล้วช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนโอ้โหเรียบร้อย ไปเกิด แต่ก็ได้ล้างแค้นเอลสุครับทุกคน ก็ถือว่า คุ้มอยู่คุ้มอยู่ ลิกเตอร์ออกรองเท้าแว่นนะเนี่ย ลิกเตอร์นี่ผมว่าออกรองเท้ากันซีซีนี่น่าจะดีกว่านะ สลับเลยแล้วกัน ป้อมล่างแตกแล้วเราต้องสลับนะครับทุกคน ไม่ได้ให้ carry ไปเล่นป้อมบน จะได้ส่วนเอาป้อม เราต้องรีบไปเคลียร์ล่างนะเพราะว่าซีก้าเขาดันล่างมาป้อมล่างมัน แตกง่ายด้วย ซีก้าไม่มีเลสลิงว่าไงเฮ้ย ลิงว่าไงลิงได้อยู่เนี่ย โอเคโอเค โอเคสวยอยู่ แต่ซีก้าครับเราต้องรีบขึ้นไปเติมบนนะครับช็อตนี้ โอเคลิงเขาเลือกฟาร์มนะครับงั้นผมต้องรีบไปช่วยเพื่อนเดี๋ยวเราจะเคลียร์กลางเฮ้ยลิกเตอร์ดัก อย่าแล้วอย่าแล้วเราจะรีบเคลียร์กลางแล้วรีบเติมบนนะ เพราะว่าลิงเขาเลือกไปล่างนะครับ เฮ้ย มีอยู่นี่ โอ้โหเหมือนจะไปไม่ได้ครับทุกคน ติดบั๊ก โดนเมดกลับมันดักอยู่ตรงพุ่มกลาง carry 2 late game นี้เขาน่าจะแรงกว่าเรานะ มีทีมี่เลี้ยงได้ carry 2เฮ้ย เพื่อนเรียกต้องรีบไป มีลูกอี้มันอย่างนี้นี่เอง อันนี้ผมก็กดมาใน rank คอน10ดาวนะครับผม เกมนี้ เฮ้ยยังไงลิกเตอร์จะเอาเหรอนาย ก็มาดี ไม่กลัวนะ เมื่อกี้เหมือนมัน ulti หมดแล้วเหรอ ใช่เหรอวะลิกเตอร์เนี่ยทุกคน นี่มันก็งัดจังเลยเฮ้ย อย่าเข้าป้อมอ่ะเฮ้ย เหมือนลิกเตอร์เขาจะขึ้นไปเติมกลางนะ เราต้องเคลียร์ wave นี้ก่อน แล้วก็ค่อยไปเติม โอ้อยู่นี่อยู่นี่เพื่อนอยู่นี่ ใส่กับมันเลยดีไหมเนี่ย มาดิ มาดิ ไม่กลัวหรอกนะลิกเตอร์ เขาเติมเคาน์เตอร์เหรอ เฉยๆอ่ะ มาดิ มาดิ อ๋อติแล้วเหรอติแล้วเหรอ ตายนะ เฮ้ย เรียบร้อย เมื่อกี้ถึงลิงไม่มาผมก็ผมฆ่ามันได้นะ ช็อตเมื่อกี้ โอเค เราจะรีบขึ้นไปเติมบนนะ เอลสูเจ็บมาก ใกล้ตายแล้ว ถ้าไม่ถอยน่าจะฆ่าได้อยู่ คือลิงเข้ามาเล่นแต่ล่างนะ จริงๆผมไหวนะ ลิงไม่ต้องมา โอเคตายสองคุ้มอยู่ เฮ้ยโทเรนรับหน่อยเพื่อนโอ้ยอันติเซก้าแย่แล้ว โอ้เรียบร้อย เฮ้ยแต่ว่าลิงก็ทำดีนะ ไปเก็บเมดมาได้ก็ถือว่าโอเคครับ เริ่มลูกเกมเริ่มกลับมา เอากลางได้แน่ช็อตนะเพื่อน ตีเลย มีลิเตอร์อยู่ คอยการคนเดียวน่าจะได้อยู่นะ ผมว่า แต่ late game ลิงก็น่าจะเกิดอยู่นะ เพราะว่าลิงตัว late เราก็น่าจะพอไหว ทีมเขามีแค่ลิเตอร์ที่เป็นตัวล้วงคนเดียว ก็โอเคอยู่ น่าจะสูสี ถ้าลิงล้วงโหดเลยเฮ้ยลิง ใจเย็นนะเพื่อน มันจะเอาเหรอ เฮ้ย โอ้โห โคตรแรง เดอะเบสวันลิง ถ้าอ้อมหลังได้อีกตัวเนี่ย โอ้โห สวยจัด โอ้โหเซมี่เขาชุบทันนะครับเมื่อกี้ โอเค เราจะรีบเคลียร์ แล้วก็ไปแก๊งกับเพื่อน ปั๊บ โอเค จริงเอาของได้เนี่ย ฟาร์มมันตายเนี่ย ผมไม่ช่วยทุกคน เอาของไหม เราจะรีบเคลียร์กลางนะ แล้วก็รีบไปเอาของ เพื่อนเอาปะวะ ตีเอาเพื่อน ได้เนี่ย โอ้โห มันเสียกาจะเกิดแล้ววะ ไม่ทันละ ช็อตนี้ลิงชอบไปแยกไปดันนะไม่รู้ทำไม จริงแยกดันนี่เป็นหน้าที่ผมเนี่ยว่าไงลิเตอร์เจอกันหน่อย พาไปก้อนพาไปก้อน เฮ้ยเล่นได้นะช็อตเนี้ยโอ้โหมันกดเคาน์เตอร์ว่ะ พลาดเลย น็อกอัพ มันชุบไปอย่างว่าตีมี่เนี่ยโอ้โหเฮ้ยโอ้สวยแล้วนิ้วโดนติ โดนกดติลูอี้ยืนนิ่งแล้วผมพลาดเลย โอเคชิ้นช็อตนี้เอาของได้เนี่ย เล่นไม่เอาของจริงเหรอวะ ยิงเคลียร์หมดแล้วเอาของได้เนี่ย ไหนว่าไงลาเวล เอาของไหม แต่ถ้าเอาของหมูป่าต้องมาป่าไม่มามันตีนาน เอาป้อมบนไปก่อนแล้วกันถ้างั้น เฮ้ยตรงกลางโอ้โหเฮ้ยใช่แล้ว เล่นตายแล้วนะครับผม เอาไหม แต่แบบช็อตนี้ไม่น่าตีแล้วอ่ะเราเสียคนไปคนหนึ่ง มันมี5ช็อตนั้นก่อนลิง กลับบ้านก่อนดีกว่า ปึ๊บ โอ้มันมากันเยอะว่ะ นี่ใครวะเนี่ยลิกเตอร์ถ่ายป้อมไปก่อนแล้วกัน ไปคุยกันในป้อมนะ ไปคุยกันในป้อมนะ โอเคสวยครับ ได้อยู่ เฮ้ยไอ้สุ่มมันยิงแรงเหรอวะ ผมว่าผมไปรีก่อนดีกว่า ครึ่งหลอดน่าจะไม่พอแรงจัด รีแป๊บรีแป๊บ จริงๆแบบบางช็อตที่แบบมันตายแล้วเรามี5มันมี4น่าจะโซนเอาของอะ แต่ป่าเขาแบบไปแยกดันนะมันก็เลยแบบ กลายเป็นแบบว่าไม่ได้อะไรขึ้นมา ถ้าเอาของนี่คือแบบเราน่าจะแบบได้ไปหลายป้อมแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยลิงเนี่ยแล้ว โอ้ลิงเริ่มแบบล้วงไม่ได้แล้วอ่ะ มันเอามังกรไปแล้วซิลิก้า โอ้กลายเป็นเกมตึงแล้วอ่ะ จากเมื่อกี้แบบเราชนะไฟอยู่ ถ้าเอาคองแต่แรกผมว่าน่าจะ work กว่านี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ น่ายังได้อยู่โอ้ช็อตนี้แบบเล่นได้เนี่ย attack ก็เพื่อน attack ก็เพื่อน ยังไงยังไง ตีมี่ไปก่อนแล้วกันเฮ้ยเจอเจอสุ เฮ้ยตีมี่ได้นะอย่างเงี้ยแตก นี่ด้วยนี่ด้วยจะไปไหน จะไปไหน มันจบแล้ว มันจบแล้วนะนายน่ะนาตาย่า มันจบแล้วนะมันจบแล้วนะ มันจบแล้วนะมันจบแล้วนะ เอาของไหมเพื่อนช็อตนี้แหละต้องของแล้วแหละเฮ้ยโอ้ลิกเตอร์อย่าแล้ว ลูอี้รับหน่อยลูอี้โอเคสวยเพื่อน นายนี่มันทำดีว่ะ The best อะ กลับมานะครับซูเปอร์แมนเลือดเต็มหลอดมีลูอี้มันดีจริงๆมาคลองเลยเพื่อนมันตายสามเนี่ย ต้องคลองแล้วลิง ลิงจ๋อ น้องตีคลองแล้วลิง ลิง ลิงไปไหนลิงโอ้ลิงไปอีกแล้ว มาช่วยตีคลองก้อนเหมือนลิงเขาจะไปดักเก็บเซริก้านะครับผมดูแล้ว ก็แบบไม่น่าได้นะ ไม่เป็นไร เราตีกันเองก็ได้เนี่ยกวนตีมาช่วยตีคลองนะลิงสวยเลยเพื่อน โอเคสวยมากกูอี้เรียกไว้ทำเวลาพอดีนะครับ ไม่งั้นนี่ลิงน่าจะไปเกิดเมื่อกี้ นายไปห้าวไงเจ้าลิงน้อย โหล่างเยอะว่ะ ผมว่าผมได้ไปช่วยลิกเตอร์ ช่วยลิงฆ่าลิกเตอร์ โอ้เขาแลกกันไปนะครับนั่นคือตายคู่ก็โอเค เดี๋ยวจะเคลียร์ผมจะเคลียร์บนแล้วก็รีบลงไปล่างนะ ล่างมันเยอะ ผมลงไปปิด แต่เดี๋ยวขอเคลียร์กลางก่อนนะครับ โอ้ ถึงนั่นเลยเหรอวะ เดี๋ยวมันถอยแล้ววะ ผมว่าผมไปเล่นบนดีกว่า ซื้อเป็นก่อเกิดนะครับเพื่อ save ไว้ก่อน ชื้อ ฉีดเคลียร์คีป เฮ้ยตีมิ่งอย่าตามเรามา เพื่อนไม่มาโซนมังกรเหรอเพื่อนมังกรจะตายฟรีนะเนี่ย เนี่ยเลยระยะฉีดโอ้โหเรียบร้อยมังกรแตก มังกรแตกฟรีไปแล้วเฮ้ยถอยก่อน ใจเย็นนะเพื่อนๆ โอ๊ย ผมว่าผมจะเคลียร์บนก่อนนะ ลิกเตอร์จะเข้าพุ่มไม่ให้เข้าพุ่มหรอก โอเคถอยมาก่อนไม่เปิด ulti ลองนะ ซื้อกล้าม ulti ซื้อกล้าม ulti โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือเปล่าปึ๊บ ปึ๊บโอเคไม่อยู่ เราจะเคลียร์บนครับทุกคน งั้นก็เดี๋ยวเราจะลงไปเติมล่างครับเอามังกร15 นาทีแล้ว มังกรก็ได้นะ ตรงไหน โอเคลิกเตอร์เคลียร์บนเราเล่นมังกรได้นะถอนเราลงไปปิดได้ โจมตีเลยโจมตีเลย เอาเลยเข้าเลยเข้าเลยไหวไหว โอ้โห ไอ้สิ่งมันยิงแรงอย่างวะ แต่น่าจะได้ลิกเตอร์นะโหลิงตายได้ไงวะ ผมมาช่วยแล้วทุกคน ลิกเตอร์เหรอตายซะ เจ้าหนู โอเคครับเอามังกรนะครับ เฮ้ยตีมี่ มาคนเดียวเนี่ย มาคนเดียวตายได้นะเนี่ย แต่เราเอามังกรก่อนเราวิ่งมาเดี๋ยวเราแทงให้ เอาวิวเพื่อนมังกรดีกว่า มังกรมังกรมังกรคุ้มกว่าเพื่อน ลูวี่โซนไว้ได้ปะ เดี๋ยวผมแทงให้ เฮ้ยลิงนายต้องมาเนี่ยรอบเนี้ย ถ้านายมานี่คือใช่อ่ะเดี๋ยวเบสอ่ะ เพื่อนเลือกไปไฟวะเอาไงดีวะ เฮ้ยกลับมาตีก้อนมันจะตายแล้วเพื่อนๆกลับมาตีกันก้อน ลิงจ๋อ ดีมากลิง เราให้นายเลยแล้วกันไข่เราไม่เอาหรอก จริงๆไปรีแล้วกลับมาเอาของได้นะแล้วก็ ปล่อยเลนบนนี้น่าจะชนะเลยนะผมว่า แบบมี2บัฟอะยังไงก็ได้เปรียบอะถ้าไฟอะ โอเลนใจเย็นนะเพื่อน เรากำลังไปช่วยนายอยู่ จริงๆเปิดเลยก็ได้นะของเนี่ยมาดิลิงเออนี่แหละ ถ้านายเปิดตั้งแต่ต้นเกมมาก็ชนะไปนานแล้วเจ้าลิงน้อย โอเคครับ ผมอยากได้บัฟมังกรเล็กว่ะโอ้โหไม่เป็นไร ซูเปอร์แมนนี่มีบัฟมังกรเล็กนี่คือโค้งมากครับเพราะว่ามันทำให้เกรดเพิ่มไวขึ้น ไถแบบหล่อเท่อะ โอเค เป็นไปบนนะแบบนี้เฮ้ย โหลิเตอร์ ไหนวะ นายมันเปรี้ยวจริงเลยตามไปซะ ไม่มีเกิดด้วยอย่างนี้สวย เราต้องมากันเว็บมังกรครับ เดี๋ยวมังกรตายฟรีเฮ้ยได้นะเนี่ยได้นะเฮ้ยมันมีแข็งว่ะมันเล่เหลี่ยมว่ะ เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะเอาแล้วแล้วลาวิว โอ้โหซิก้าโคตรแรงเลย แบบนี่ผมเป็นแทงล้วนเนี่ยยิงแบบ โคตรเจ็บอ่ะ ยังไงวะช็อตนี้ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหลูอี้แตกไปแล้ว ผมอยากเอาป้อมนี้ก่อน ให้เพื่อนเล่นกลางไหม โอเค เราต้องโยกเคลียร์นะแบบโยกเติมเอาป้อม ถ้าเราไฟ5ออรวมกันผมว่าเราน่าจะสู้ไม่ได้มัน2แครี่มันกันดี มันกันมากจริง เฮ้ยโทเรนถอยมา เฮ้ยเครื่องตก มีเกิดนะแต่น่าจะไม่รอดหรอหรือว่ารอดหรอ โอ้โหไม่รอดอยู่ดีครับโดนตีไม่เกี่ยวถ้าฆ่ามันได้นี่คือใช่เลยลูอี้เฮ้ยสวย โทเลนไปเล่นดิ แล้วเดี๋ยวผมจัดการเองลิเตอร์นายต้องห่วง ทูเลนเราจะล้างแค้นให้นาย ทันปะวะมันน่าจะวาร์ปกลับแล้วนะผมว่า อยู่อย่างนี้ป่ะไม่ใช่นะ มันน่าจะกลับเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ อ้าวยังอยู่ก็เรียบร้อยดิ นายไม่เดินกลับไงยมทูตหมายตานายไว้แล้วเทพลิกเตอร์ ชิงไปก่อน มาดีมาดี ผมว่าได้ป้อมนี้นะ มาดิตีคนผิดทั้งคนทั้งป้อม ไม่สนใจ ไม่สนใจ ปุ๊บ กลับไปรีแล้วก็กดอันติกลับไปใหม่ นี่ไงหลอดที่มีลูกอี้มันดีจริงๆ เลือดยังเต็มหลอดตีมี่ว่าไงตีมี่ ผมว่าร้องถอยนะช็อตนี้ แล้วก็ไปดัน wave อื่นมา ถ้ามีแค่ wave กลางเนี่ยผมว่าเราจบไม่ได้นะสอง carry เหมือนกันบ้านเก่ง ผมจะทำ wave บนแล้วก็ให้เพื่อนแมวของนะ เพราะว่าจะได้ล่อนมากัน เลนล่าง รอดไหมวะช็อตนี้ มาแล้วจ้า โอ้ทำไมผมมันแรงจังวะ ไม่ใช่นะช็อตนี้ เฮ้ยสวยเพื่อนเพื่อนได้คลองมาแล้ว เอามังกรว่าเพื่อน เราจะเคลียร์กลางนะครับ แล้วก็จะรีบไป gank กับเพื่อน โอเค โอเค สวยได้ลิกเตอร์มา ตีมี่น่าจะได้นะ ได้วะ นี่ไง ชุบยังวะ แย่แล้วแย่แล้ว โอ้โห อย่างนี้ใช่เลย โอ้โห เกิดแล้วครบแล้วครับ 2 ชิ้นเราจะขายทิ้งครับ แล้วก็ซื้อเป็นเคียวนะครับ เฮ้ย ผมว่าเราซื้อแข็งดีกว่า แข็งน่าจะพลิกไฟได้ดีกว่า โอเคครับ เราจะไปโซนมังกรนะเพื่อนครับ ตีมี่อยู่ตรงนั้น ลิกเตอร์อยู่ข้างบน โอเค ได้อยู่ โอเค สวยนะมังกร พร้อมกับ mega creep เราขอได้ไหมเนี่ยลิง เฮ้ยสุดยอดว่ะมันให้เราด้วย อย่างนี้ใช่เลย โซแมนแบบมีมังกร buff มังกรเล็กเนี่ย the best มาก โคตรโหด โคตรอันตราย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ย แย่แล้ว เพื่อนโดน double kill ไปเฉย ผมยังงงนะครับ ใช่ไหมลิกเตอร์ โอ้โห มันเคาน์เตอร์ว่ะ โอ้มีฟอสเคปด้วย แย่แล้ว โอ้โห งงเลยช็อตเมื่อกี้ อะไรครับเนี่ย แล้วแบบแล้วเพื่อนรอทีมครบนะ แบบไม่ไปบวกก่อน ผมว่าน่าจะจบได้ อันนี้กลายเป็นแบบว่าต้องเล็บนายเลย เฮ้ยลิก้ามันแหลมยังวะ แล้วมันตายได้เลยเนี่ย ถ้าผมไปถึงเนี่ย นี่ไง นี่ไงบอกแล้วอย่าห้าว อย่าสูงนี้ก็ไม่รอดนะ งั้นก็ตายชัวร์ แต่มันเหลือ2คน น่าจะจบกลางได้นะผมว่าช็อตนี้ แต่ผมจะขึ้นไปทำบนนะ พอทำไว้บนแล้วก็ล่อ ยื้อนาตาย่าไว้ไม่ให้มันกลับ มันรู้ตัวทันวะเฮ้ยสวยๆเนี่ย ได้นะ โอเค อย่างนี้จบได้ชัวร์เลย มี character ไม่ให้เข้าบ้านหรอก เฮ้ย มาดิ ถ่ายหมดอะ ถ่ายแบบหล่อที่อะ โอเค สวยแล้ววิว นายมันใช่เหรอเพื่อน อย่างนี้ easy win เลย เรียบร้อย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Superman Offlane ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ For Free Channel ด้วยนะครับผม แต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ได้เหรียญทอง fighter นะครับทุกคน จุ๊ยบินแบบหล่อเท่